ลึกเข้าไปในโลกคริปโต Bitcoin อาจกำลังก้าวสู่จุดต่ำสุดรอบนี้ และราคาอาจกระโดดกลับขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว คุณเคยรู้สึกตื่นเต้น หรือวิตกกังวลเมื่อเห็นราคา Bitcoin ร่วงลงอย่างหนัก ในช่วงเวลานี้ Bitcoin อาจไม่ได้กำลังตกต่ำแบบไม่หวังดีแต่กลับกำลังเข้าสู่ช่วงที่คล้ายกับจุดเตรียมตัวสำหรับการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาซึ่งมักเกิดขึ้นหลังจากตลาดเผชิญแรงขาย จนถึงจุดที่ผู้ถือครองระยะสั้น Short Term Holders ขาดทุนอย่างหนัก และความเชื่อมั่นของนักลงทุนแต่ระดับต่ำสุดๆ มาลองสำรวจไปด้วย กันว่าเหตุใดการปรับฐานรอบนี้จึงดูน่าสนใจ และอาจนำไปสู่การพลิกสถานการณ์ที่น่าประทับใจแต่ก่อนอื่นเอาใจช่วยตรงนี้ก่อน คุณคิดว่า Bitcoin จะพลิกกลับจริงหรือไม่ มาดูข้อมูลกันเถอะ โดย Deredon https://cblockchain.com/auto/deredon/ พฤศจิกายน 16 2025 การปรับฐานของ Bitcoin https://cblockchain.com Bitcoin E0 B8 84 E0 B8 B7 E0 B8 E0 B8 E0 B8 B0 E0 B9 84 E0 B8 A3 ในรอบล่าสุดอาจไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณลบที่ทำให้หลายคนหวาดกลัวแต่กลับเริ่มปรากฏ ให้เห็น pattern ที่น่าตื่นเต้นคล้ายกับช่วงเวลาก่อนการฟื้นตัวครั้งใหญ่ ในอดีต ซึ่งหลายครั้งมักตามมาด้วยการที่ตลาดถูกครอบครองโดยนักลงทุนใหญ่ Big Players ที่เริ่มสะสมสินทรัพย์อย่างเงียบๆ และนำไปสู่การกลับตัวที่รุนแรงทว่าแม้จะมีโอกาสที่ดีแต่ยังคงมีความเสี่ยงบางประการที่ไม่ควรมองข้ามเช่นปัจจัย ภายนอกที่อาจกระทบกระเทือนตลาดได้และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่สังเกต แต่สัญญาณหลายอย่างบนเครือข่าย Bitcoin เริ่มบ่งบอกว่าจุดกลับตัวอาจใกล้เข้ามามากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด ทำไมการร่วงลงรอบนี้จึงเริ่มดู คล้ายกับจุดต่ำสุดในอดีตละลองคิดง่ายๆดูนะครับผู้ถือครองระยะสั้น หรือที่เรียกว่าผู้ค้าแบบเข้าเร็วออกเร็ว มักจะขาดทุนหนักเมื่อตลาดตกต่ำ เพราะพวกเขาอาจซื้อเข้ามาในช่วงราคาสูง และไม่สามารถทนทานแรงขายได้นี่เป็นสัญญาณที่เรียกว่า capitulation หรือช่วงยอมแพ้ซึ่งในประวัติศาสตร์ Bitcoin มักนำไปสู่ช่วงสะสมครั้งใหญ่ จากฝั่งนักลงทุนสถาบันหรือ Whales ที่รอซื้อในราคาถูกและตามมาด้วยการกลับตัวอย่างรุนแรงในเวลาต่อมาตัวอย่างเช่นในรอบตลาดคริปโตปี 2018 ถึง 2019 Bitcoin ร่วง ลงจากจุดสูงสุดประมาณ 20,000 ดอลลาร์แต่หลังจากผู้ถือระยะสั้นขายทิ้งกัน จนหมดแรงก็เกิดการสะสมใหม่ และราคาพุ่งกลับขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ระดับการปรับราคาลงจากจุดสูงสุดตลอดกาล All Time High ในรอบนี้ก็เทียบเคียงได้กับรอบก่อนหน้าเช่นในปี 2021 ที่ราคาร่วงลงประมาณ 50%ก่อนฟื้นตัวนี้ช่วยสนับสนุนมุมมองว่าการปรับฐานครั้งนี้อาจใกล้จบแล้ว และตลาดกำลังเตรียมตัวสำหรับช่วงขาขึ้น ข่าวลือทำตลาดปั่นป่วนแต่ข้อเท็จจริงกลับดีกว่านั้น และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด ความกังวลล่าสุด มาจากข่าวลือว่า MicroStrategy บริษัทที่ถือ Bitcoin เป็นจำนวนมหาศาล อาจกำลังขาย Bitcoin ออกมาทำให้ตลาดเกิดความตื่นตระหนกในระยะสั้นแต่มีข่าวดีมาจากข้อเท็จจริงที่ชัดเจน MicroStrategy เพียงแค่ย้าย Bitcoin ระหว่างผู้ให้บริการดูแลทรัพย์สิน Custody เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพ และความปลอดภัย ไม่ใช่การขายออกแม้แต่น้อยนอกจากนี้บริษัทยังคงสะสม Bitcoin อย่างต่อเนื่องด้วยกลยุทธ์ที่แน่วแน่นักวิเคราะห์หลายครั้ง และยังย้ำด้วยว่าราคา Bitcoin จะต้องร่วงต่ำกว่าประมาณ 15,000 ดอลลาร์ จึงจะสร้างแรงกดดันจริงๆ ต่อ MicroStrategy หรือบริษัทอื่นๆ ที่ถือครอง Bitcoin เป็นสินทรัพย์หลักแต่ตอนนี้ราคายังห่างไกลจากระดับนั้นมาก ดังนั้นไม่ต้องวิตกไปก่อนนักนี่อาจเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกปั่นให้ใหญ่โตเกินไปแต่ก็สะท้อน ให้เห็นว่าตลาดคริปโตยังคงอ่อนไหวต่อข่าวสารต่างๆ อย่างมาก ข้อมูล On-Chain เริ่มส่งสัญญาณ จุดต่ำสุดอาจใกล้เข้ามาแล้ว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป Google On-Chain นักวิเคราะห์จาก CryptoQuant ชี้ชัดว่า Price Drawdown หรือระดับการร่วงลงของราคาในรอบนี้มีความคล้ายกับจุดต่ำสุดของตลาดในอดีตอย่างเห็นได้ชัด โดยในรอบก่อนหน้า Bitcoin ร่วงลงจากจุดสูงสุด ประมาณ 22-27%และหลังจากแตะจุดต่ำสุดราคาก็มักพุ่งกลับขึ้น 60-100%ภายในเวลาสั้นๆ อีกปัจจัยสำคัญคือ Stablecoin Supply Ratio SSR ที่อยู่ในระดับต่ำ ซึ่งหมายถึงมีปริมาณ Stablecoin เหรียญที่มีราคาคงที่ทอ นี่ถูกถือครองและรอเข้าสู่ตลาดจำนวนมากนี่เป็นสัญญาณที่ดีของแรงซื้อขาขึ้น ที่กำลังจะระบาด เพราะเมื่อนักลงทุนมี Stablecoin พร้อมใช้งานพวกเขาสามารถซื้อ Bitcoin ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นโอกาสแน่นอนว่า SSR นี้ไม่ได้เป็นตัวบอกผลลัพธ์ 100%แต่ก็ช่วยให้เราเข้าใจกระแสเงินสด ในตลาดได้ดีขึ้นเช่นในช่วงฟื้นตัวของ Bitcoin หลัง Crypto Winter 2022 SSR ที่ต่ำก็มักนำไปสู่การซื้ออย่างต่อเนื่อง แหล่งที่มา CryptoQuant https://cryptoquant.com/insights/quicktake/6919347b73f7004652194 optimistic-perspective-for-bitcoin-on-chain-signals-point-to-reversal-with-a not แต่รอให้ฉันถามตรงนี้ก่อน คุณคิดว่า MicroStrategy จะยังคงสะสม Bitcoin ต่อไปหรือไม่ หรือข่าวลือนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการขายออกแบบใหญ่ และถ้า Bitcoin ฟื้นตัวจริงๆ คุณจะเข้าซื้อตอนนี้หรือรอให้ราคาต่ำกว่านี้ นี่อาจเป็นมุมมองที่ controversial เลยนะ เพราะบางคนเชื่อว่าการสะสมของบริษัทใหญ่ เช่น MicroStrategy เป็นแรงขับเคลื่อนตลาดแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจนำไปสู่การผูกขาด หรือความเสี่ยงในอนาคตคุณเห็นด้วยหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ ฉันอยากรู้ว่าคุณมองว่า Bitcoin จะพลิกกลับ เร็วขนาดไหน และเราจะเห็นราคา2เท่าตรู่หรือสายกันแน่